หลังการประชุมนอกรอบของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะฮะผลก็ได้ออกมาว่าทางธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย ได้ จัดทำระบบการชำระเงินแบบใหม่นะฮะที่ทำให้บริษัทฟินเทคนะฮะหรือว่าบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการ การเงินนะฮะ และคริปโตเนี่ยสามารถ ทำธุรกรรมได้โดยตรงกับธนาคารกลางของสหรัฐได้เลยโดยไม่ต้องผ่านธนาคารพาณิชย์นะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะฮะที่ ได้มีความนิยมใช้ stablecoin นะฮะ ก็คือเป็นเหรียญคริปโตที่มูลค่าอิงกับเงินของสกุลประเทศนั้นๆอย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะแต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คืออิงกับเงินดอลลาร์แล้วก็มูลค่าการใช้จ่ายของ stablecoin เนี่ยก็ได้แซงหน้าบัตรเครดิตอันดับหนึ่งและสองของโลกอย่าง Visa และ Mastercard ไปเรียบร้อยแล้ว และก็กำลังขยายการใช้งานกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการใช้ stablecoin เนี่ยไม่จำเป็นต้องฝากไว้ในธนาคารนะครับอย่างการโอนเงินรูปแบบเดิมที่เราใช้กันมาตลอดหลายปีเนี่ยเราจะต้องมีเงินฝากไว้ที่ธนาคารก่อนเราถึงจะสามารถโอนไปให้เพื่อนๆหรือโอนไปให้ใคร แต่พอมี stablecoin เนี่ยครับ มันเป็นคริปโตซึ่งใช้แค่คริปโต wallet หรือกระเป๋าเก็บคริปโตเนี่ย เราก็สามารถโอนไปให้ใครก็ได้ทั่วโลกเพราะนั้นเนี่ยความจำเป็นที่จะต้องมีธนาคารเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีอีกแล้ว เหมือนกับที่บิลเกตเคยพูดไว้เมื่อหลายปีก่อนว่า ธนาคารเนี่ยไม่มีความจำเป็นแต่ระบบธนาคารยังมีความจำเป็นอยู่ ซึ่งเราเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะฮะสาขาของธนาคารเนี่ยก็ถูกยุบไปเรื่อยๆและตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยฮะก็มีการยกออกไปในหลายสถานที่ เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่ากระแสการใช้คริปโตมาแทนเงินเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเราจะศึกษาวิธีการใช้คริปโต วิธีการเปิดกระเป๋าคริปโตวิธีการ เก็บรักษายังไงให้ปลอดภัย ซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตราบใดที่เรายังต้องใช้เงินในการซื้อซื้อของกินของใช้อยู่และคริปโตก็จะมาแทนเงินแน่นอนเพราะนั้นมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องศึกษา เรดาริโอนะฮะนักลงทุนในตำนานที่นักลงทุนมืออาชีพไม่มีใครไม่รู้จักเรดาริโอนะฮะแล้วก็เขาเป็นเจ้าของบริษัทบริดจ์วอเตอร์นะฮะบริษัทที่ทำเกี่ยวกับด้านลงทุน ระดับโลก แล้วเขาเคยทำกำไรมหาศาลให้กับคนที่ลงทุนใน บริษัทของเขานะฮะ เรดาริโอเนี่ยได้ออกมาบอกว่าปีหน้านะฮะปีสองพันยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นปีที่ จะเกิดวิกฤตทางการเงินอย่างที่ยิ่งใหญ่มากๆฮะ แล้วก็ถ้าเรากลับไปย้อนดูนะฮะเราจะเห็นได้ว่า ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออก stable coin เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ คือ stable coin เนี่ยก็คือคริปโตที่อิงกับมูลค่าเงินของประเทศนั้นๆแล้วที่อย่างที่บอกไปนะฮะก็คือ ที่เป็นนิยมอันดับหนึ่งก็คืออิงกับสกุลเงินดอลลาร์ การที่ออก stable coin เนี่ยก็คือเป็นดิจิตอลเนี่ยออกได้ง่ายมากๆฮะขยับเมาส์แค่ไม่กี่ทีเนี่ยคุณก็สามารถสร้างเงินที่เป็น stable coin ได้เป็นจำนวนหลายล้านล้านเหรียญแล้วที่ปรึกษา ของประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังใช้ stable coin เนี่ย ในการล้างหนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านล้านอเมริกันดอลลาร์ ซึ่ง stable coin เนี่ยอย่างที่บอกไปฮะมันสามารถสร้างออกมาเท่าไหร่ก็ได้ พออเมริกาสร้างออกมาเนี่ย เงินสกุลเงินในหลายประเทศนะทั่วโลกเนี่ยก็จะอิงกับเงินดอลลาร์ เพราะนั้นเนี่ย พอ stable coin ถูกสร้างออกมาในจำนวนมหาศาลเนี่ยก็จะทำให้เงินทั่วโลกเนี่ยเฟ้อ เงินเฟ้อก็คือการที่กำลังซื้อของเงินเนี่ยลดลง ก็คือของแพงขึ้น เพราะว่ามูลค่าของเงินเนี่ยมันลดลง แต่สิ่งที่อเมริกาจะได้ก็คือหนี้ของอเมริกาเนี่ยกว่า สามสิบเจ็ด ล้านล้านเนี่ย ก็จะถูกลงด้วย แล้วก็อเมริกาก็สามารถที่จะ ใช้หนี้ได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปฮะ พอเวลาผ่านไปเนี่ยความน่าเชื่อถือของอเมริกาก็จะน้อยลง เพราะว่า เงินที่สร้างมาจากสิ่งที่ไม่มีอะไรค้ำประกันเนี่ยเงินนั้นก็จะไม่มีมูลค่าในที่สุด เพราะนั้นเนี่ยอเมริกาก็สร้าง stable coin ออกมา แล้วก็เอา stable coin เนี่ยไปซื้อสิ่งที่มีมูลค่าอย่าง Bitcoin และทองคำแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่อเมริกาจะใช้ Bitcoin เนี่ย หนุนหลังค่าเงินของเขาเหมือนกับที่เคยใช้ทองคำหนุนหลังค่าเงินของ อเมริกาก่อนปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง